สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ รายการมองโลกแบบวิกรมมาถึงตอนนี้ก็ เข้าปีที่ 3 เรียบร้อยไปแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นปีที่ 4 ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานั้นเราได้พูดในสิ่งที่ถือว่าหลากหลายมากเหลือเกิน เริ่มตั้งแต่อาเซียน ไปถึงเอเชียหวังว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอทุกท่าน คงจะเป็นประโยชน์ แล้วสามารถจะนำไปใช้ ในเรื่องของการพัฒนา ธุรกิจหรืออนาคต ของทุกๆท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจและไม่รู้จักตัวเองนั้นการที่เราจะไปพัฒนาสิ่งอื่น ก็คงจะเป็นไปได้ยากเรื่องวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอทุกท่านนั้นหัวข้อก็คือว่า จะดีขึ้นได้อย่างไรการที่เราสามารถพัฒนาที่ดีขึ้นในแต่ละวันจะนำเราไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จนั้นก็เกิดขึ้นได้จากความรู้ ความอดทนความขยันหมั่นเพียรและอดออมครับวันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นคนจีนคนยิวนั้นถึงมีความสำเร็จในเรื่องของกิจการงานการปฏิบัติตนอนาคตที่มั่นคงก็จะเกิดจากตรงนั้นแหละครับ ฉะนั้นความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นมาจากตัวเรา ถ้าเกิดว่าตัวเราไม่มีความรู้ไม่มีความขยัน ไม่มีความอดทน แล้วก็ไม่รู้จักอดออมความสำเร็จนั้น ย่อมจะห่างไกลจากตัวเราล่ะครับ วันนี้พูดกันง่ายๆนะครับว่าถ้าผมไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี วิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ ผมเชื่อเหลือเกินว่าวิสัยทัศน์ความคิดของผมก็จะไม่ได้เป็นเช่นอย่างทุกวันนี้ครับ และถ้าผมไม่ได้เป็นคนที่อดทน ขยันหมั่นเพียร ก็ไม่มีทางอีกเช่นกันนะครับที่วันนี้นั้นผมจะทำงานได้เยอะ ได้กว้างเช่นทุกวันนี้ และที่แน่นอนมากกว่าอันนั้นก็คือการอดออมครับ การที่วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็เป็นเพราะว่าผมรู้จักใช้เงิน รู้จักอดออม นั่นนะครับคือสิ่งที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ เพราะมีความรู้ มีความขยันอดทน แล้วก็รู้จักอดออม คนเรานั้น จะเก่งอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับคำว่า ต้องเป็นคนดีนั้นต้องควบคู่ไป กับความสำเร็จครับถ้าเกิดว่าเรานั้นมีความสามารถอย่างเดียวหาเงินเก่งอย่างเดียวแต่เป็นคนไม่ดีไม่รู้จักแบ่งปันเห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์ใส่ตัวตรงนั้นไม่ถูกต้องความสำเร็จของเรานั้นไม่ใช่มาแค่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว เราต้องเป็นคนดีด้วยครับ เราคงจะต้องไปคุยกันต่อคราวหน้าแล้วล่ะครับว่า จะดีขึ้นได้อย่างไรในมุมมองของ วิกรมกรมดิษฐ์